อดีตแข้งหงส์แดงเตือนลิเวอร์พูลคิดให้ดีก่อนจะเซ็นนิโกวิลเลียมมาร่วมทัพในครั้งนี้นะ เอาละยังไงลิเวอร์พูลปัดโอกาสในการเซ็นกอร์ดอนร่วมทัพเหตุต้องยื่นหนึ่งแข้งหลักในข้อเสนอในครั้งนี้ เอาละยังไงคอริเมอร์ชี้ชัดเจนตำแหน่งเดียวที่สล็อตควรจะเสริมทัพให้กับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้นะ เอาแล้วเพื่อทีมเอนโดระบุหน้าที่กลางรับของตนนั้นมีไว้เพื่อจะให้เพื่อนเล่นแบบสบายๆ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการนี้ทางด้านของทางเกรนจอห์นสันอดีตแบ็คขวาลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแสดงความคิดเห็นว่าบอร์ดบริหารหงส์แดงนั้นควรจะพิจารณาอย่างละเอียดก่อนว่าจะคว้าตัวนิโกวิลเลียนปีกดาวรุ่งทีมชาติสเปนของอาร์ติกบิลเบาไปร่วมทีมไหมซึ่งจอห์นสันกล่าวเลยนะว่าผมไม่ได้ดูเขาเล่นมากนักในระดับสโมสรผมแค่ประทับใจกับสิ่งที่เขาทำในศึกยูโร 2024 กับทีมชาติสเปนเขาดูดีมากๆเลยนะแต่ผมยังไม่เห็นด้วยนักหากว่าจะตัดสินใจนักเตะคนใดคนหนึ่งกับการที่เขาเป็นเพียงแค่การทำผลงานได้ดีในทัวร์นาเมนต์สำคัญสำคัญในครั้งนี้โดยผู้เล่นหลายคนที่ตั้งตารอคอยการแข่งขันในครั้งนี้มาเป็นเวลานานแล้วและเกือบทุกเกมเป็นนัดชิงชนะเลิศของพวกเขาดังนั้นพวกเขาจึงพยายามจะสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมอยู่เสมอนิโก้เนี่ยเป็นเด็กหนุ่มที่ดูมุ่งมั่นและถ้าเขาทำผลงานในแบบนี้ทุกๆสัปดาห์ให้กับแอตเลติกบิลเบามันก็ค่อนข้างยุติธรรมที่ลิเวอร์พูลจะคว้าตัวไปร่วมทีมอย่างไรก็ตามนักเตะหลายคนสามารถดูดีได้ในทัวร์นาเมนต์สำคัญเนื่องจากว่ามีเกมที่ลงเล่นไม่มากมายนักและมันก็ไม่ควรจะเป็นเพียงเหตุผลเดียวสำหรับสโมสรที่จะเซ็นสัญญานักเตะจากผลงานในศึกยูโรหากว่าสิ่งที่เขาทำอยู่ตอนนี้คือผลงานในการเล่นระดับปกติของเขาลิเวอร์พูลก็ควรจะรีบพยายามจะเซ็นสัญญากับเขาแต่ผมยังย้ำว่าเรานั้นไม่คิดว่าการตัดสินใจหรือตัดสินใครจากผลงานในระยะแค่สั้นๆเท่านั้นซึ่งดาวเตะในวัย10 ปีรายนี้ยังคงมีสัญญากับหน้าของอาร์เนติกบิลเบาจนถึงปี 2027 และก็ถูกตั้งค่าตัวไว้อยู่ที่ประมาณราว 60 ล้านปอนด์เลยทีเดียว เอาละไงสื่อรายงานข่าวลิเวอร์พูลปัดโอกาสในการเซ็นสัญญากับทางด้านของแอนโทนี การ์ดอนแนวรุกนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเนื่องจากว่าต้องยื่นจาเรลคอนซาประกันหลังดาวรุ่งเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอโดยลิเวอร์พูลมีข่าวพัวพันกับการ์ดอนมาก่อนหน้านี้ประกอบกับการที่นิวคาสเซิลกำลังเจอกับด้านของสถานการณ์บีบบังคับเรื่องของกฎด้านผลประโยชน์และความมั่นยั่งยืนของลีกหรือว่า PRS ของพรีเมียร์ลีกในการต้องหาเงินมาจ่ายจำนวนกว่า 26 ล้านปอนด์ภายในวันที่ 30 มิถุนายนเพื่อจะให้รอดพ้นการทำผิดกฎในครั้งนี้ทำให้มีการรายงานข่าวว่านิวคาสเซิลก็พร้อมที่จะขายนักเตะระดับท็อปออกจากทางทีมซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการ์ดอนซึ่งลิเวอร์พูลก็ให้ความสนใจนะ ทว่าล่าสุดทางลิเวอร์พูลเอ็กโครวมถึงเดลี่เมลระบุตรงกันแล้วว่าหงแดงปัดโอกาสที่จะเซ็นสัญญากับดาวเตะไว้3 ปีรายนี้แม้สาริกาดงจะพร้อมขายให้อยู่แล้วเนื่องจากว่าฝ่ายหลังต้องการตัวจากจาเรลคอนซาเซนเตอร์ฮาฟอนาคตไกลเป็นส่วนหนึ่งในดีลนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยทานิการาดอนอดีตนักเตะเอเวอร์ตันกำลังอยู่ในช่วงรับใช้ทีมชาติอังกฤษในการลุยศึกฟุตบอลยูโร 2024 ที่ประเทศเยอรมนีนะ เอาละยังไงสแตนคอริเมอร์อดีตหัวหอกลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแสดงความคิดเห็นว่าอาร์เน่ สล็อตเฮดโค้ชคนใหม่ของหงแดงลิเวอร์พูลมีทีมที่แข็งแกร่งอยู่ในมืออยู่แล้วและจุดเดียวที่ต้องปรับก็คือแบ็กซ้ายโดยอดีตกองหน้าเลือดผู้ดีกล่าวนะว่าผมไม่คิดว่าจะมีนักเตะจากศึกยูโรคนใดในเวลานี้อยู่ในราคาที่ลิเวอร์พูลมองว่าเหมาะสมในการคว้าตัวมาร่วมทีมแน่นอนว่าสโมสรต่างๆต้องรอจนถึงวันที่ 1 กรกฎาคมสำหรับวันเปิดตลาดอย่างเป็นทางการในครั้งนี้โดยการที่อาร์เน่ สล็อตนั้นเข้ามา เป็นเฮดโค้ชพวกเขาก็คงจะไม่ได้ให้อะไรเราทันทีเหมือนกับที่ทางด้านของเจเกนคอฟดังนั้นจะไม่มีการเซ็นสัญญามูลค่ากว่า100ล้านปอนด์เข้ามาแต่ตราบใดที่ทางด้านของสล็อตเป็นนักเตะนะฮะในใจตัวเลขค่าตัวในจุดที่ลิเวอร์พูลกำหนดเอาไว้ ในการทำธุรกิจจะเกิดขึ้นและผมคิดว่ากองเชียร์ต้องอย่างมีความสุขแน่นอน สำหรับผมแล้วพวกเขาเนี่ยมีแนวรุกที่ยอดเยี่ยมพวกเขาเองนั้นมีกองกลางที่ดีแบ็คขวาก็เป็นนักเตะอย่างทางด้านของเทนนิสเดอร์อาร์โนและคอนเนอร์แบชลีบางทีอาจจะเป็นแบ็คซ้ายที่พวกเขาควรจะปรับปรุงเพราะตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีเพียงแค่ร็อบโบเท่านั้นที่ไว้ใจได้เพียงแค่คนเดียวสำหรับลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวว่ากำลังมองหาปราการหลังตัวกลางกองกลางและก็ตัวรุกเข้ามาเสริมทัพในตำแหน่ง1รายนะฮะในช่วงเสมอนี้ วาตารุเอนโดกองกลางชาวญี่ปุ่นของลิเวอร์พูลบอกว่าหน้าที่กองกลางตัวรับของเขาก็คือการทำให้เพื่อนร่วมทีมของแดนลิเวอร์พูลคนอื่นๆเล่นกันได้ง่ายขึ้นซึ่งเอนโดย้ายมาจากทางด้านของสตุตการ์ดโดยทางด้านของเจเกนคล็อปดึงเขาเข้ามาร่วมงานพร้อมกับมอบหมายให้ทำหน้าที่เป็นกองกลางตัวรับปัดกวาดอยู่หน้าแผงแบ็คโฟร์และก็ช่วยให้แผงกองกลางคนอื่นนั้นมีอิสระในการทำเกมรุกอย่างเต็มที่โดยที่ไม่ต้องห่วงหลังในครั้งนี้ใช่แล้วนั่นคือบทบาทที่ได้รับมอบหมายผมพยายามจะปล่อยให้ทีมเล่นกันอย่างสบายใจหรือเล่นง่ายขึ้นนั่นคือสิ่งที่ผมคิดอยู่เสมอเอนโดบอกในพอดแคสต์ Red Machine ซึ่งได้เผยแพร่โดยทางโดคันชะสำนักพิมพ์ของญี่ปุ่นที่เป็นพันธมิตรกับลิเวอร์พูลโดยทุกคนก็มีจุดแข็งแกร่งตัวอย่างเช่นแมกกาอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ เก่งกับลูกบอลโดมินิค โซบ็อกสไลด์ทำประตูได้ดีจากนอกกรอบเขตโทษและเคอร์ติสโจนมีเทคนิคนะฮะและการเลี้ยงบอลที่ดีเสมอเพื่อจะไปถึงพื้นที่อันตรายของเขาโดยผมพยายามจะช่วยพวกเขาทำเช่นนั้นนั่นคือสิ่งที่ผมพยายามอยู่เสมอนะมันเป็นเรื่องสำคัญเป็นอย่างมาก เมื่อคุณกำลังเล่นกองกลางตัวรับในความคิดของผมในเวลานี้นั่นเองนะ เอาละยังไงคอนเนอร์โคดี้อดีตกองกลางทีมชาติอังกฤษเปิดเผยนะว่าทั้งเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนและก็เจแดนแฮนเดอร์สันต่างก็พยายามอย่างหนักในการที่จะโน้มน้าวให้จูดเบลลิงแฮมย้ายมาเล่นกับลิเวอร์พูลในช่วงที่อยู่ในแคมป์ทีมชาติอังกฤษในการลุยฟุตบอลโลกปี 2022 ที่กาตาร์เป็นเจ้าภาพในครั้งนี้โดยในช่วงต้นปี 2022 ในศึกฟุตบอลโลกที่กาตาร์ทางเบลลิงแฮมกำลังเป็นประเด็นร้อนที่จะย้ายออกจากหน้าของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์หลังจบฤดูกาลโดยซึ่งในระหว่างนั้นก็มีข่าวออกมานะฮะว่า ทั้งทางด้านของเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนและก็เฮนโดเองนั้นต่างพยายามชักชวนให้ดาวรุ่งทีมชาติอังกฤษรายนี้ตกลงใจเลือกแอนฟิลด์เป็นจุดหมายปลายทางใหม่อย่างไรก็ตามล่าสุดนั้นหรือว่าสุดท้ายแล้วทั้งคู่ก็ล้มเหลวเพราะเบลลิงแฮมตัดสินใจเลือกย้ายไปที่เรอัลมาดริดผมคิดว่าเฮนโดแล้วก็ทางด้านของเทรนเองนั้นพยายามกับทางด้านของจูดแล้วในฟุตบอลโลกปี 100% เลยก็ว่าได้โคดี้ซึ่งเป็นหนึ่งในนักเตะทีมชาติอังกฤษที่อยู่ในแคมป์ฟุตบอลโลกกับทั้ง 3 คนกล่าวกับทางของ BBC 5 Live Sport ในครั้งนี้โดยเขาได้บอกว่าผมคิดว่าทั้งสองคนพยายามแล้วพูดตามตรงนะคุณคงไม่อยากจะทำอย่างนั้นถ้าคุณตัดสินใจและคุณอยู่ในสโมสรต่อไปและเมื่อคุณรู้ว่าเขาจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์คุณจะทำ 100% โดยปราศจากข้อสงสัยต่างๆมากมายพวกเขาทั้งคู่อยู่เคียงข้างเขาเราทุกคนนั่งอยู่ตรงนั้นและพวกเขาสองคนก็พูดถึงว่าลิเวอร์พูลเก่งแค่ไหนเจอร์เก้นคล็อปก็เป็นอย่างไรบ้างและทำอะไรทำนองนี้และเราทุกคนก็นั่งอยู่ตรงนั้นเพื่อทานอาหารและฟังพวกเขาพูดมากในขณะนี้ เฟเดริโก ปาเรสโตเรโล เอเจนต์ส่วนตัวของอาจูเมโรกองกลางสมบัติของจูเวนตุสเปิดเผยบอกว่าต้นสังกัดแจ้งแล้วไม่อยู่ในแผนงานย้ายออกได้เลยในซัมเมอร์นี้ โดยผู้เล่นวัย10 ปีรายนี้ล้มเหลวในการย้ายมาค้าแข้งที่ตูรินเมื่อซัมเมอร์ปี 2020 เพราะผ่านมา 4 ปีพเนจรไปเรื่อยนะฮะทั้งเล่นแบบยืมตัวที่ลิเวอร์พูลหรือซีซั่นล่าสุดกับฟิออเรนติน่าโดยสัญญาปัจจุบันเหลือถึงมิถุนายนปี 2026 แต่ว่าเฮดโค้ชติเอโก ม็อกสตาแจ้งแล้วไม่บรรลุหรือบรรจุอาตูในแผนงานซึ่งจะต้องวิ่งเต้นหาสังกัดใหม่ในครั้งนี้เราหารือกันแล้วกับหลายสโมสรเกี่ยวกับเรื่องของอาตูว่าจะย้ายออกจากนั่งของจูเวนตุสการเปิดปากผ่านทางด้านของไบรท์สปอร์ตพวกเขาเองก็ไม่ได้บรรจุหมอนั่นไว้ในแผนงานแล้วซึ่งอาตูเนี่ยลงเล่นทั้งสิ้น 48 นัดในทุกรายการในช่วงซีซั่นก่อนกับทางด้านของวิโอราทำไปทั้งสิ้น 2 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์แต่เพราะมีการเปลี่ยนเฮดโค้ชจากทางด้านของวินเซนโซ อิตาเรโนไปเป็นทางด้านของราฟาเอเร่ ปันราจิโนแผนงานต่างๆที่อาเตมิโอฟังคีก็เป็นเช่นนั้นเช่นเดียวกันนะ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันทุกครับ